จากวัยรุ่นขี้ยาคนหนึ่งมาเป็นทหารรบพิเศษได้อย่างไรเฮ้ยมันมีจริงเหรอ ทหารที่ไม่ต้องจับปืนไม่ต้องถือปืนออกไปรบ สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆใน YouTube นะครับก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆที่ทำให้ผู้ติดตามในช่องของผมนั้นถึง 1,000 Subscriber แต่เพื่อนๆหลายคนอาจจะรู้จักผมใน TikTok นะครับ TikTok ก็ชื่อครูนับขยับโยกเหมือนกันวันนี้จะลองเล่าให้ฟังลองมาฟังกันดูว่าจากเด็กขี้ยาเนี่ยจากวัยรุ่นขี้ยาคนหนึ่งมาเป็นทหารรบพิเศษได้อย่างไร เล่าถึงช่วงชีวิตวัยรุ่นก่อนนะครับ ผมเรียนมัธยมนะครับเรียนโรงเรียนมัธยมเด็กอีสานนะครับแต่ว่ามาเติบโตพ่อแม่มาทำงานที่กรุงเทพนะครับผมก็ได้มีโอกาสมาเรียนชีวิตผมเริ่มจาก การที่เป็นเด็กวัยรุ่นคนหนึ่งนะครับก็มีสังคมเพื่อนฝูงทั่วไปนะครับ สิ่งเสพติดทุกชนิดผมเคยลองมาหมดแล้วฮะไม่ว่าจะเป็นบุหรี่ยาบ้ากัญชงกัญชาที่เขาเคยพูดกันว่าเนี่ยครับ จากเด็กน้อยขี้ยาที่เจ้าดูถูกในมือนั่นนะครับมือนี้มันกลายเป็นเด็กติดยาแฮ่ไม่ใช่นะครับผมหยอกหยอกอ้าวแล้วกลับมาได้ยังไง พลิกชีวิตมาได้จากอะไรนะครับผมเริ่มจากการเป็น พลทหารนะครับ ความรู้สึกในการจับได้ใบแดงผมบอกก็เลยว่ามันเป็นความรู้สึกที่ชีวิตผมหมดแล้วทุกอย่างผมกำลังเรียนมหาลัยอยู่ผมต้อง drop ผมต้องลาออกจากมหาวิทยาลัยมา เพื่อที่จะมาเป็นทหารโอ้โหทุกคนครับผม เสียทุกอย่างครับผมเสียทั้งการเรียนเสียทั้งการงานมันเรียกได้ว่าโหมันหลายอย่างนะครับในชีวิตเรียกได้ว่าเป็นจุดพลิกผันของชีวิตเลย และจุดพลิกผันจุดนี้ครับทุกคน มันเป็นจุดที่ได้ เริ่มต้นชีวิตของครูนับขยับโยกนะครับ ใบแดงพลิกชีวิตพลิกอย่างไรนะครับหลังจากที่ผมไปเป็นพลทหาร ได้1ปี นะครับวันนั้นแม่ผมไปเยี่ยม ด้วยความที่ผมกับแม่เนี่ยเป็นคนที่ชอบท้าทายกันแม่ก็ท้าผมว่าเอ้ย แน่จริงสอบนักเรียนใน10ให้ติดดิเดี๋ยวแม่ออกรถให้คันหนึ่งโอ้โหผมด้วยความที่ตอนนั้นเป็นวัยรุ่นครับแม่ท้าเอาละสิทำยังไงนะครับผมก็รับคำท้าของแม่ครับผมตั้งใจอ่านหนังสือผมพูดเลยนะน้องๆทุกคนที่อยากจะเป็นนายสิบนะครับอยากจะเป็นทหารหรือสอบนักเรียนนายสิบถ้าเราตั้งใจครับไม่มีอะไรเกินความสามารถของเรา ผมอ่านหนังสือจริงๆเลยนะจริงๆจังๆแค่1เดือนครับผมออกกำลังกายจริงๆจังๆ1เดือน นะครับแต่น้องๆทุกคนอย่าทำตามผมนะฮะมีเวลาเตรียมตัวนะครับน้องๆครับเส้นทางการเข้าสู่รั้วทหารของผมจับได้ใบแดงส่วนประสบการณ์ในการจับได้ใบแดงนั้นนะครับเป็นยังไงความรู้สึกในวันเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังในคลิปต่อไปรอฟังได้เลยนะครับผม คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปแรกที่เล่าถึงชีวิตการที่จะเข้ามาเป็นครูนับขยับโยกมาเป็นทหารรบพิเศษจนถึงทุกวันนี้เป็นอย่างไรนะฮะ หลังจากนั้นนะครับผมสอบติดนักเรียนใน10โอ้ชีวิตผมมันพลิกผันมากมายทุกคน ผมสอบข้อเขียนติดปุ๊บว่ายน้ำยังไม่เป็นครับ เพื่อนๆทุกคนลองคิดดูอ่ะคือการสอบเข้าเป็นทหารสอบอะไรต่างๆเนี้ยคือมันต้องว่ายน้ำมันมีการทดสอบว่ายน้ำผมว่ายน้ำไม่เป็น นะด้วยความที่แม่ผมอยากให้ผมเข้ามาเป็นทหารแม่ผมพาผมไปเรียนครับไปเรียนกับน้องๆอนุบาล วันนั้นที่เดอะมอลล์งามวงวานครับผมไปฝึกว่ายน้ำอยู่1สัปดาห์ทดสอบเข้ามาเป็นนักเรียนนายสิบได้เข้าไปสู่รั้วโรงเรียนทหารราบนะครับเรียนอยู่1ปี นะครับเรียนวิชาทหารราบอยู่ทั้งหมด1ปีทุกคนโอ้โห เรียกได้ว่าหนักเหนื่อยสาหัสสากรรจ์มากเลยทีเดียวตอนนั้นนะครับเพื่อนๆหลายๆคนเขาก็จะเคยผ่านในส่วนของ การเคยเป็นพลทหารที่เรียนร่มมาเคยอยู่ในรั้วทหารเคยนู่นเคยนั่นเคยนี่อะไรอย่างเงี้ยสำหรับผมคือผมเป็นทหารที่แบบเป็นลูกคุณหนูคนนึงพ่อแม่โอ๋พ่อแม่เอาใจ นะครับ โอ้ตอนนั้นผมมีความรู้สึกว่าหลังจากผมจบนักเรียนนายสิบมาได้ ไม่เอาอีกแล้ว หลักสูตรอะไรต่างๆเสือคาบดาบร่มเริ่ม ไม่ได้กินเหงื่อผมหรอกนะฮะจบจากโรงเรียนนายสิบมานะครับผมสอบได้ลำดับที่66ในตอนนั้นผมมีสิทธิ์เลือกหน่วยไหนก็ได้ในประเทศนี้สุดท้ายแล้วนะครับเคยได้ยินคำนี้ไหมฮะเกียรติยังไงได้อย่างนั้นเพื่อนๆทุกคน ผมเลือกลงหน่วยรบพิเศษครับผม อะไรเอ่ยหน่วยรบพิเศษคืออะไร แล้วหน่วยรบพิเศษที่ผมเลือกไปลงคือพันปจวซึ่งพันปจวคืออะไรก็ไม่รู้ผมมองแค่ว่าเฮ้ย ผมถูกปลูกฝังมาผมถูกฝึกมาแค่ตอนนั้นผมเป็นนักรบ ตำแหน่งที่ผมจบมาคือตำแหน่งหัวหน้าชุดยิง ผมต้องไปฝึกทหารผมต้องออกไปรบด้วยความโชคดีบนความฟุกของผมยังไงไม่รู้นะผมได้ไปทำงานในส่วนที่ เรียกได้ว่าเป็นจุดที่เราเคย ในชีวิตวัยรุ่นนะผมชอบเล่นดนตรี เล่นกีตาร์ผมมีความสุขกับอยู่เสียงดนตรีแล้วผมได้มารู้จักทหารหน่วยนี้หน่วยทหารที่ใช้เครื่องดนตรี เป็นสื่อไม่ต้องใช้กำลังออกรบ ไม่จำเป็นต้องจับถือปืนออกไปรบ ใช้ความคิดใช้เสียงเพลงบรรเลงไปใช้เสียงเพลงใช้รอยยิ้ม ใช้เสียงหัวเราะใช้การเข้าไปพูดคุยโอ้โหเฮ้ยมันมีจริงเหรอ ทหารที่ไม่ต้องจับปืนไม่ต้องถือปืนออกไปรบ ทุกคนนะครับความรู้สึกตอนนั้นเหมือนผมฟุกอะ แต่ซึ่งจริงๆตอนแรกผมไม่ชอบนะทุกคนผมต่อต้านมากอุ้ยอะไรวะเราคือนักรบอะให้เรามาร้องรำทำเพลงบ้าเหรอส่วนประสบการณ์การทำงานที่นี่นะฮะเป็นอย่างไรก็เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังในคลิปต่อไปอีกเช่นเดียวกันทุกคนนะครับณปัจจุบันผมก็ทำงานอยู่ที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้สำหรับประสบการณ์การทำงานใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับปีกว่าๆที่อยู่ใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ สำหรับการมาทำงานที่นี่นะครับผมก็เห็นทั้งรอยยิ้มของผู้คนทั้งความสุขของน้องๆนักเรียนที่พวกเราเข้าไปทำกิจกรรมเนี่ยทุกคน มันเหมือนได้เติมพลังงานชีวิตให้เราด้วยแล้วมันก็เป็นอีกประสบการณ์หนึ่งครับ โหส่วนเจาะลึกอะไรยังไงเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ทุกคนฟังในคลิปต่อไปก็แล้วกันนะ <laughs> ติดไว้ตลอดนะคือมันจะได้มี EP ต่อไปไงทุกคนนะยังไงก็ฝากติดตามผมด้วยแล้วกันนะฝากช่องของครูนับขยับโยกไว้ด้วยนะครับก็จะมีคอนเทนต์เนื้อหาสาระดีๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับกิจกรรมสันทนาการนะครับที่ผมอาจจะมาทำคลิปแบบคล้ายๆเชิงมาแนะนำเทคนิคการทำสันทนาการด้วยมาแนะนำเทคนิคการพูดแล้วก็อาจมีคอนเทนต์ต่างๆนะเป็นคอนเทนต์ครูนับขยับโยกครูนับจับเข่าคุยครูนับขยับเที่ยวครูนับจับมารีวิวโอ้โหหลากหลายคอนเทนต์มากเลยทุกคนรอติดตามในช่องผมด้วยนะครับเดี๋ยวขึ้นให้ทางด้านล่างนี้นะครับถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับและในวันนี้ครับผมครูนับขยับโยก EP 1 ก็ต้องขอกล่าวคำว่าลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย